เคยตั้มเพื่อมาก่อน
เติมเสื้อเติมเสื้อ
หมดไหลกันตั้มจนบักแห้งหนึ่ง
มัน
พ่อมันจึงฮักเนาะ
ดัง
บ่ฮู้ทิศเด้
ดังเนาะ นี่นี่นี่มันฮักอยู่นี่
เออ สั่นดัง ตั้มจนบักแห้งหนึ่งจะปกโลคิดว่าเลือดดังแตกบ่แตก
บ่แม่นอีนั่นติอัน
มุดน้ำตันอันตำเพื่อ
ไอ้เด้อไอ้เด้อ ไอ้เด้อไอ้เด้อ
บ่แม่นอีสองคนย่อข้อ
ผู้ใด
บ่
ดอก
อีจะอยู่ห้องเคี้ยวนี่ตัวสักประตูตุ่ม
นั่นอีหองเคี้ยวเห็นบ่
ห้องเคี้ยวมันมีหลายประวัติไอแสงก็มีไอซีก็มีนี่มีเบิดเลย
เออ มีคู่คน
บ้านคอยบ่มีอย่างเขียวคอยกำลังมาอยู่
เออบ่ทัน
เพราะว่าเจ้ามีไปอยู่อุบลเนาะ
บ่ได้ เออนี่ยังอยู่บนเดี๋ยวนี้
ลินแท้ได้โซก็ลินแท้ได้สิ
เออเจ็บนี่เลยนี่ คนโก้ยเลยตี
สองคู่นี่เขาบ่ได้หยอกกันเด้
เห็นอยู่บ่เขาจักนะคน
อ
เฮาอันเว้ากันได้เอ้ย
เรื่องบักแสงอาภัพแห่ง
เพิ่นยังบ่ได้คือผู้อื่นเด้
ข้ามแซงกันอยู่นะอยู่ห้องเคี้ยวของแซง
เอ้า เพิ่นยังบ่แล้วแล้วเพิ่นว่าเขาบ่ได้เหยียบคอเพิ่นเอ้ยเพิ่งเป็นพยานให้ได้เบิ่งค่ะ
เขาเหาะข้อไว้ตึก
ส่วนน้องใส่นะ
เจ้าในใดสองคนกัน
ส่งเส้นยัง
โอ้ยงามบริสุทธิ์เลย ว้าว คืองามแท้เฮือนบ่าวสุขคนอินดี้
นี่นะมีสวนผักเลยเด้อ
ว้าสบายดีบ่เฮ้ย
สบายด
หยุบี เลยติหยุบเลยติอีโมนะ
FC เอลาด มันทำมันสิแตก ดึงตีออก
วันนี้พี่น้องมา แวะบ้านบ่าวสุขก่อนสิกลับปากเสพี่น้อง
มาถึงบ้านตั้งหลังพี่น้องเลยพอดีเอลัดมา แสเพิ่นขันสมพักให้กินนะมื้อนี้มื้ออื่น
เคยคันขายแต่พุ่นใดแต่ข้อยยังน้อยพุ่นใด
จะโดนบ่โอ้ย
แต่ว่าตอนใหญ่นี่บ่ทันคั้นสมผักคั้นแต่สมปลา
สิแซ่บอยู่บ่เด้ สิแซ่บอยู่บ่เด้พี่น้อง
แซ่บอยู่ดอกสูตรมันเนาะมันอยู่ในแบบ อิหยังก็
มันอยู่ใน
อยู่ในใจในสมองเราเด้เราเคยเฮ็ดเนาะ
อันนี้เฮาแหละเนาะ มันอยู่ในต้นตำรับเฮาแหละเนาะ
เออ หากบ่รู้ว่ามันสิคือเก่าหรือบ่
ก็มาจื้อเอา
มันต้องแซ่บนะเป็นลูกแม่ค้าเนี่ยนะ
ไปรุดเอาทีหลัง
ป๊าดสวนผักเจ้าลงทุนเบิดเท่าใดนี่
เป็น500,000
ลงทุนหั้นน่ะ
ไปซื้อในผักมาหมั่วเลยอันนี้เบิดหลายปกติมันบ่เบิดหลายปานนี้ดอก
เออหั้นแหละจั่งว่า
ไปซื้อมาตัวบ่ได้ปลูกก็มี
เออ
บักหลายมัน ถ้าไปปลูกยามฝนบักผักบักอื้อข้อย
โอ้โฮมีพวก ผักเครือนำ
แม่นสิไปปลูกอยู่ตามแจหัวบัดยามฝน
ผักไม้ผักเครือนำ อืม
เอาไปฝังไว้
ไปขายได้ ทุนอยู่บ่
ขายตอนนี้ได้อิหยัง60,000
60,000ขายรอบเดียวอันนั้นแหละ
เสียดายผักบ่อยากขายเก็บปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ย
เออมันเป็นแบบอิหยังก็คือ
แขกมาก็จั่งซี้แหละพอได้เก็บให้แขกกินเนาะ
มันเป็นแบบ ความพึงพอใจของเราในผลงานเราหั้นนะว่าเออเราปลูกอันนี้ก็
เออ เราบ่อยากขายเดะเสียดายเนาะ
สิขายก็คิดฮอดอำลำอำดำซี้แหละพี่น้องอืม
เนาะ เสียดายมันเนาะแบบว่าโอ๊ย
เออ
ปลูกจนเมื่อยขายได้เงินส่ำนี้บ่บ่แม่นว่าหมิ่นเงินน้อยดอกพี่น้องแต่ว่า
อืม
เราแบบ
ลงเหือลงแรงลง
ลงเหือลงแรงก็เลยว่าเอาไว้กินดีกว่าจั่งซี้นะพี่น้องเสียดายมันเนาะกินเองดีกว่า
ใส่ใจอิหยังซี้นะ อืม
บ่ขายหรอกอย่ามัน
คันจะปลูกผักอันนั้นซุกผักมันสิมีผักแบบเดียวกันแต่ว่ามันสิก้านน้อยดำน้อยไปน้อยกว่านี้ตัวนั้นคั้นส้มแซ่บ
เด้ดกไปแล้วนั้นหนึ่งตัวน่ะ
ใส่ ผักตัวนั้นบ่
เออ
ผักแบบเดียวนี้บ่
เออ แต่ว่ามันกันน้อยหึ้นคือกันนี่แหละ
คั้นส้มบ่ล่ะ ขึ้นคือกันแต่ว่ามัน
เออ
สิแซ่บคั้นแซ่บกว่า
ดกไปแล้ว ตัวนี้สิบ่แซ่บส่ำตัวนั้นบ่จักเนาะ
ตัวนี้ มันใหญ่ซื่อๆนะ
อืม
แต่มันแบบ
ข้อยปลูกเบิดสองอันข้อยเฮ็ด
กินมันบ่แห้งคือตัวนั้นแต่ว่ามันบ่แซ่บ
อืม
แต่ว่าเรื่องคั้นส้มผักตัวนั้นหั้นแซ่บตัวนี้มันสิได้แบบปริมาณหลาย
เออ ดกเลยเด้ตัวน่ะ ดกแต่ทำอิฐอยู่
คั้นอยู่ บ่ได้คั้น
คั้นแล้วว่ะ ดกคั้นสมผักไปได้เทื่อหนึ่งอื้อจนเบิด
กินเลย แซ่บบ่
แซ่บ
ไผคั้นเจ้า
อันแม่เฒ่าน้องปลา
โอ้
แม่เฒ่าน้องปลานี่คั้น
แต่ก็ สิพามาเลาะเบิ่ง
มื้อนี้ก็ว่าตะมิดว่าสิให้เลาคั้นหั้นแหล้วพอดีถามเจ้าว่าจะเฮ็ดเป็นบ่ให้เจ้าแล้วคั้น
เออ
เพราะว่าเลา
ป๊าดไปให้เลาคั้นเบิดนี่พอดีระเบิดเหือเบิดแรง
ผู้เฒ่า เลาผู้เฒ่าหั้นนะบ่อยากให้เลาคั้นปานใดเมื่อยเลา
เออ มันก็บ่ได้ใช้แรงหรอกแต่ว่ามันโดนเราต้องคั้นโดนโดนมันจั่งสิเป็น
แม่น
คั้นบ่โดนมันก็สิแบบ เน่าถิ้มหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มันมาคั้นส้มผักเนาะ
แล้วก็มีผัก
มันคั้นมาแล้วตอกแตก
มันต้องใช้เทคนิค แล้วก็ผัก
อากาศก็สุดแล้วแหละเอื้อรัดเอ้ย
กาดดอกอันนี้เป็นหมากนี่เจ้าบ่ต้องเสียเงินซื้อเอาหมากแก่มันไปไว้ปลูกอีก
แม่นบ่ เขาตัดออกตัดออก
บ่ต้องตัด ตัวมันเป็นหมากนี่บ่ต้องตัด ปะให้มันเป็นเพราะว่ามันสุดแล้วอันนั้นใบมันน่ะ
อืม
มีแต่ถ้าให้มันเป็นแต่ก็เก็บใส่ถุงไว้ปลูกวันหน้าปีหน้า เป็นอีกเราก็บ่ได้ซื้ออีกเม็ดมัน
เป็นอยู่เขาเอาในผักหอมป้อมอิหยังไว้
แม่น แล้วก็ผักสลัด
เอาสลัดเฮ็ดเมนูไหม
ยำสลัดหั้นแหละ
ทำจักหน่อย ยำแบบนี้คือ
ยำได้บ่ หมูกระทะ
หรือว่าอยากยำอีกบ่ตำกินมื้ออื่นตำคั่นกินกับตำ
พัน ตำส้ม เอา
คั่นกินกับตำบักถั่ว
แล้วมีผักคะน้าพี่น้องผักกาดนาอยู่ฝั่งลาวเอิ้นเนาะ
ผักคะน้าก็ผัดกินอยากผัดหยัง
เนาะผัดน้ำปลาผัดซีอิ๊วเนาะ
ผัดน้ำมันหอย ตั้งก่อน
ผักสลัดเจ้านี่คือแบบปลูกสลับกันแท้เฮ้ย
ฮะ
<laughs> มีทุกจุดแท้
อะไรก็
ผักสลัดเจ้านี่อยู่นี่ก็มีอยู่หันก็มีอยู่พุ่นก็มีอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
อ๋อ แล้วแต่บอนมันว่างเลยก็เลยว่า
เอ อ
ก็เลย
แสดงว่าเป็นตัวประกอบผักสลัด <laughs> แล้วก็มีมักถั่วพี่น้อง
หลายหลายก็เทื่อหนึ่งมันบ่เบิด
บ่ มักถั่วแล้วก็มักแตง เออมักแตงเป็นเลยเฮ้ย
ไปกินเฉยแล้วหั่น
บ่กินแล้วบ่ นี่พี่น้อง
กินสองหน่วย
โอ้ย <laughs> กินสองหน่วย ได้กินแต่สองหน่วย <laughs> ผักเครือ ส่วนนี้จะเป็นผักเครือเนาะ
ยัง
อ่ะ
แกงโลดแกงโลด
แม่จะแกงเห็ดเฟืองได้เห็ดเฟืองมาแต่ไส
ซื้อมาแต่ตลาดมา ตลาดนะ
โอ้ โอ้ย จะมาแต่ไสสายป่าน ฮะ สวนผัก
มาปั่นก็ถึงอีกแล้วเห็นมา
วู้แบบบ่ต้องไปไสไกลเนาะอยู่กับสวนผักอันนี้คุมื้อคุมื้อก็มี
อยู่กับบ้านบ่อยากไปไสได้เวลาเมื่อยแล้ว
เออ
อยู่บ้าน
ไอ้แสงส่วนสิไปอันเด สิไปทางเหนือ เขาว่าป๊าดไปยามนี่ผู้ดีมีแต่ขี้ใหญ่
โอ้ ตาย
ขนาดถ้าไปยามน่ะหันยังอันนี้เนาะ
ร้อนเป็นร้อนยามนี่
ยังเกือบตาย ป๊าดบัดตอนมะนาวก็บ่พาไปเด้อค่ะ
พอดีร้อน ตับแตกโลดแหล้ว
จะหอนแล้วก็ขี้ใหญ่แล้วก็เรื่องอันนั้นน่ะ ที่เขาว่าอีสังเกาะ ไฟไหม้หั้นน่ะ
ไฟไหม้ป่าบ่
ไหม้เรือนนี่แหละไหม้เรือนไหม้ร้านอันนั้นหั้นน่ะ
ตัวใด
อาจจะบ่ได้ติดตามข่าวบ่
อยู่อุดมไชหั้นบ่
ไหม้เออ
อ๋อตัวมันระเบิดฮะ
เออ
เห็นอยู่
ข้อยเห็นอันโตเขาถ่ายรูปแบบไฟไหม้แล้วเขาดับ ไฟแล้วหั้นน่ะ
อืม
ถังดับเพลิงอะเต็มอยู่เขาคือแบบสิเสียดายทรัพย์สินเขาเนาะเขาบ่ยอมหนีออกมาหั้นน่ะ
อ้าวมันระเบิดคนขับรถผ่านก็ยังตาย
บ่
อืม
เออ เขาเบิ่งน่ะคือ
ไฟมันดับแต่มันไฟมันอันนี้แล้วมันอันนี้เด้
เขาแบบพยายามดับไฟทางในหั้นน่ะเห็นถังดับเพลิงแบบ
มันบ่แม่นทางอันนั้นมันเป็นทางอันนั้น
ย้ายอยู่ ทางหยัง
วัตถุระเบิดเขาว่า
บ่
ส่วนประกอบของระเบิดอิหยังนี่แหละ
เออ
มันเลยระเบิดแรง
แต่อีโตนเขา
มันร้านอิหยังข้อยก็บ่ได้เบิ่งข่าวแน่ใจ
บัดเขาเขียนลงคือว่าร้านขายรถใหญ่ว่าซั้น
แม่นบ่
อือ
จักแหล้วข้อยบ่ได้เบิ่ง
ร้านขายรถใหญ่เป็นร้านของคนจีนแต่มีไฟไหม้พี่น้องมันร้อน
เห็นเบิ่งแล้วก็เลยว่าโอ๊ะมันเป็นข่าวแนวนี้บ่อยากเบิ่งปานใด
มันบั่นทอนจิตใจ
เออมันเป็นตาย้าน
แล้วก็มาไฟไหม้เรือนประชาชนอยู่บาเจียงหั้นเดะอยู่หลักเก้าบาเจียง
ตอนนั้นบ่
มื้อวาน
แม่นบ่
อือ ก็เลยย้านโอ๊ะ
มีแต่ไฟไหม้มาปีนี้เนาะ
แบบ เออมันไหม้หลายหั้นนะมันร้อนมันอ้าวแล้วก็มันก็
มันร้อน
เป็นแบบหญ้าอิหยังมันตายเนาะ มันมีแต่ชนวน
มื้อนี้แหละร้อนแรงอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
ระเบิดป๊าดจนอยู่บ่ได้อาบน้ำสามเทื่อมื้อนี้ค่ะ
อ๋อข้อยอันนี้
ความร้อน
ขึ้นมาเบิ่งองศาป๊าด36องศามื้อนี้
วัน
ร้อนมื้อทำอิฐเนาะร้อนแรงเนาะ
เออ
เริ่มแล้วบัดนี้
ร้อนแบบร้อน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 หลายกว่า หน้าหนาวอีก
จนบ่าย
หนาวแป๊บเดียว ร้อนเดือนนั้นมีแต่ร้อน
เฮ้ยชีวิตร้อนเนาะกุมภามีนาเมษาป๊าด
เมษา มิถุนานี่ก็ยังอยากร้อนคันฝนบ่ตก
วิดเมษานี่ยังโอเคนะ
เมษาเดือนเมษานี่ได้หนักกว่าหมู่นี่
ฮ้อนจนบ่อยากไปถ่ายคลิปไสโลดแหล้ว
ตายโดด เออ
เมษานี่
เออเจ้าก็ปลูกผักอยู่นี่
อ้อ
ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเจ้าเด้
ก็ฮ้อนมันฮ้อน
แล้วก็บ่มีบ่อนไป มีห้องแอร์เออเฮ้อเอ้ย
บ่อยากไปไสปานใดนะ
อยู่เรือนเต้
เข้าปากเซยังบ่อยากไปยังเมื่อ
มันแห้งแล้งเด้อปากเสเนาะ คือแบบมันแล้ง
มันแบบปากเซก็เราเคยไปเบิดแล้วนะมันก็เลยแบบ
อืม
มันอิ่มโตหลาย
แล้วก็ มันบ่คือวัยรุ่นนะเรานะมันแบบ
บ่คือตอนวัยรุ่นเนาะเราม่วนเฮ็ดหยังก็ม่วนเนาะ
เออร้อนปานใดก็ดุไปและบุไปและ
ฮ้อนก็ไปเล่นกงเล่นแก้งเนาะแต่กี้เนาะ
จนขากาน <laughs> เออ
เล่นน้ำอยู่แก้งกินเบียร์โอ๊ยคักแหล้ว
บัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้บ่ฮอดอยากคิดอยากไปซ้ำนะ ความมันร้อนน่ะแบบ เราเฒ่าโตมาแล้วก็อุ๊ยเว้าคือเฒ่าแรง <laughs> เว้าคือเฒ่าแรงนี่พี่น้อง แล้วก็23 24เฒ่าแรงสายป่าน
สายป่านสบายดีก้อง เจรัตนะไป
สบายดีป่าเลอะ
สบายดี จะมาแต่ไสอั่น
มาจะเด็ดน่ะ
แม่บ้านเด้แม่น้อยเด้
แม่บ้านไปขายใส่กรอก
เออไปขายไส้กรอกเจ้าบ่ได้ไปนำแม่บ้าน
แม่บ้านบ่ให้ไปบ่
เออ
แม่บ้านบ่ให้ลูกไป ให้แม่บ้านมีแต่ให้ลูกเขาเฮือ
โอ้แม่บ้านให้ลูกเฝ้าเรือน เออ ให้ท่าแม่บ้านอยู่เรือน เอ้า
แต่กับแม่บ้านไปขายใส่กรอกแต่ก็ลูกสาวหันอยู่เฮือ
โอ้
แต่ก็เขาเฮือ
เออ คือดีแท้ จะมาแต่ดินไสนี่
ดินหนทาง
ดินหนทางพู้นน่ะ ทางคอนกรีตเด้อนะเฮ้ย ทางสิดินบ่มีเปื้อนบัดนี้
อืม
ทางเข้าเรือนเจ้าคือบ่เฮ็ดเฮ้ย
มีเงิน
<laughs> เฮ็ดแต่ติทางเข้าเรือนนี่พอดียามแล้งแบบ
มีเงินก่อน
รถบ่ต้องเปื้อนแล้วนะ
ปีหน้าก่อน ปีนี้
อยู่ดีมีแรงเนาะ
ใช้เงินหลาย
ใช้เงินหลาย
ไม่มีตังค์
ใช้เงินกับเที่ยวก็หลายเด้อเฮ้ย แล้วก็เก็บผักก่อนพี่น้อง
ปีหน้าจึงสิทนซะ อดเอาจักหน่อย
เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น
สาธุสาธุ
<laughs> เอ้ย ก็หลายอยู่เดะแหละขนาดบ่ทันได้เบิดนานจ้ะ
หลายเนาะเอาน้อยเดียวเนาะ
เออ
แต่พอดีเราก็
สิสามกะตาเลยนี่
ลกซ่ามันเต็มนี่เต็มตัวนี้
ก็ไว้คั้นมื้อหน้าก็ได้อีก
พอดี ตอนนั้นก็ไว้รอบหน้า
เอาแต่ซุมนี้มันเบิด หลายเติบเดะได้ เป็นตุ่มบักใหญ่ได้เป็นหม้อบักใหญ่พู้นเดะนี่
อืม คันเป็นนานยังเป็นหมอบ่แก้
อืม
กระลุมใส่กระลุมไว้
มันอันใหญ่เดะ อันนี้ผักอันนี้ค่ะ คั้นนี่มันต้อง ผึ่งลมให้มันเหี่ยวก่อน
แม่นซะบ่
อืม คันเราคั้นเลยหั้นมันสิมุ่น
มื้อนั้น มัน
มันสิบ่เป็นตากินหั้นนะ มันสิเป็นเอเละ
แม่นบ่
มันสิเฮ็ดเอเละแบบ
มื้อนั้นคั้นเลยมื้อ
มุ่นแบบมุ่นอีหลีนะ เอาสูนหน่อยหนึ่งก็มุ่นนะ แฮ่งไปแช่น้ำเกลือแฮ่งกรอบแล้ว ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักเก็บอันนี้ก่อน จ้าพี่น้อง บ้านบ่าวสุขอุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง เบิดเนาะ อันสอนนี้นี่พี่น้อง NongLat มากินผักไอ้ต้มใส่หมี่มาม่าแซ่บแซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บแกงใส่กบใส่เขียด หึบ่แกงใส่ปลาซะ บ่กินกบกินเขียดพี่น้องมาหุง มาหุงพี่น้องมาหุง มาหุง คุงมักศิลามักเอิกมักแข้งเบิดจะสะออดพี่น้องเอ้ย นี่ ปาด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  ปาดกกตะลิงปิง กกมักตะลิงปิงหน่อไม้ก็ไผ่ บ่เห็นอันน่ะฮะ สุก อันนั้นบ่ กกอันนั้นบ่ หมากเอียเกาะ ข้างกกมาแข่งค่ะ แม่นบ่ หมากตะลิง อีหยังหมากตะลิงปิงบ่
ฮะ
กกอันนั้นค่ะ นี่
บักอันนั้นบักเฟือง
อ้าวบ่แม่นกกหมากตะลิงปิง
บ่จ้า บักเฟืองบ่แม่นบักตะลิงปิง
เอ้า คิดว่ากกหมากตะลิงปิงเฮ้ยดีใจไปเลย
เจ้ามากกว่า
เออ
สมเป็นสอง
มากิน มันกินแบบซวงแบบ
ตะลิงปิง
ซวงใต้นี่ใด
ข้อยก็
ซวงสม
มันส้มหลาย
แซ่บเฮาดองนะ
หลายอีหลีเนาะ คั้นให้มันเบิดอยู่ดอกเนาะ
เบิดใส่บาทเดียว
พอดี
ตากผึ่งมันก็เหี่ยวมันก็ค่อยๆอันนี้ได้ บ่เห็นไอ้แสงไปไสวะ
แล้วไปเตะต่อ
บ่ได้ตอบบ่
บ่พอบ่พอเชื่อสิต่อ กุหลาบละเลอ พอแล้วฮักใจ
ตัวนั้นนี่จะคือบ่เอาซะ
ฉันเถอะ จักว่าสิปามันใหญ่ เอามัน
มีบ้านมันเนี่ยมันสิบ่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเด้บัดนี้ <laughs> เออ
เอามันเลยเนาะ เดี๋ยวจะปลูกแนวใหม่
อยู่ใกล้หมู่แต่เฮ้ย
เอาก็คิดว่ามันสิอันตัดอันข้างในเลย
เดี๋ยวมันให้มันใหญ่ ตัดมันโลดเดี๋ยวมันสิเหงามันอยู่ไกลหมู่
จ้ะ
ป้าถอนแห้งอีหลีเนาะ
ฮ้อนแบบหายใจฝืดว่ะ
หอนแบบเอ้า อ้าวแบบคือเฮาจูดควันจูดอิหยังนี่เนาะ จูดหญ้าจูดควัน
หายใจฝืด
ไปพอแล้ว เอาอีก
ๆ มันแบบ
เออให้มันได้ครึ่งหนึง
มันยังอยู่เด้
ผักอันไหนจะแก่เลยเด้ค่ะผักขม
เออได้แล้ว บ่ทันได้เฮ็ดกินจักเทื่อ
ออมก็แซ่บได้
ออมใส่หมูบ่
อืมออมก็แซ่บ
ออมหมูกับใส่ผักกาดก็ได้
อื่น
โอ้คือมาฮ้อนแท้ว่ะ
เอา
หายใจแบบฝืดๆจักเป็นจังได เป็นเมื่อยๆ
น่าจะใส่เสื้อตัวเดียวสุดเลย
เป็นหายใจฝืดๆ
ฮ้อนเอ้าโอ้ผิวนี่คือสีขาวคักเนาะ
ตายต้น มันสีขาว
ปานนั้น ผักมันยังบ่ไหมเซยเนาะ
เอาหดมันเลย
บ่ เอาย่านว่าตอนเพลมันไหมแห้งนะมันแห้ง
มันใหญ่แล้วมันก็บ่ มันห่ม
มันโหมยามแดงขึ้นมาจังซี่ โอ้ยหอนอันดีพี่น้องเอ้ย
มันตับสิแตก
นี่พี่น้อง อันนี้ค่ะก็เอามาตากไว้
ได้แล้ว ตากไว้ อึดย่างไปหาก่อนก็ได้
โอเค
ไปนำกันบ่
เอ้ยยังไปนำกัน ตากไว้เนาะมื้ออื่นเดี๋ยวมาเจอกันอยู่สองบาสุกเนาะว่าเฮาสิคั้นส้มเพิ่นสิให้เฮาเป็นคนคั้นส้มให้ ไป เจ้าอาริตากับ ไอ้ก้อยก็มาเลยเนาะเดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่น
โอ้แบบเวลาอลินมาเตาะแขวนี่คือจะว่ามีหยังเต็มอยู่ในแขว
เออ
เป็น
โอ้
ท่านทูแขว บ่ท่านทูแขว
เพราะอันนี้ไปโต้น้ำเสได้นี่
ไปเล่นน้ำซิ
ปลา
บ่
กูเอามาให้เฮาเลย
ตาจนแดง
ตาคือแดงหมดน้ำ
มุดน้ำ
ตีกันในหน้าบ่จักอะนะ
ต้องมือตา
เอา
ลินหน้าตาแดง
อยากเห็นเนาะอยากเห็นนี่คือมัน
ลายหั่นนะ
บ่บ่เทยานมีใหม่มีหยัง
เออ
ต้องเห็นแน่
ก็เคยตำเพื่อมาก่อน
เสื้อเสื้อ
หมดไหลกันตำจนว่าแห้ง
มันบ่ฮู้ทิศเด้
นี่นี่นี่มันหักอยู่นี่
เออ สันดัง ตำจนว่าแห้งหนึ่งจะปกโลคิดว่าเลือดดังแตกบ่แตก
บ่แม่นอีนั่นตี้
มุดน้ำตันอัน
ไอ้เด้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 
บ่แม่นอีสองคนย่อข้อดอก
อีจะอยู่ห้องเคี้ยวนี่ตัวสัตว์ประตู
อีของเคี้ยว
ห้องเคี้ยวมันมีหลายประวัติไอ้แสงก็มีไอ้ซีก็มีนี่
มีคู่คน
ว่าคอยบ่มีอย่างเขียวคอยกำลังมาอยู่
เพราะว่าเจ้ามีไปอยู่อุบลเนาะ
บ่ได้ เออนี่ยังอยู่บนนี่
มีแท้ได้สูงแท้ได้
เจ็บ นี่ โอ้ยตี
สองคนนี่เขาบ่ได้หยอกกันเด้อ
เขาจักนะคน
เฮาอันบอกกันได้เลย
เรื่องพวกแซงอาภัพแห่ง
มันบ่ได้คือผู้
แซงกันอยู่นะ
เอ้า
ของเคี้ยว
เพิ่นยังบ่แล้วแล้วเพิ่นว่าเขาบ่ได้เหยียบคอเพิ่นเอ้ยเพิ่งเป็นพยานให้นะเบิ่งค่ะ
เขาเหาะข้อไว้ตึก
ส่วนน้องใส่
เจ้าไม่ได้สองคน
เทียนยังกัน
กล่องจอดปิดก็มีได้เคยสุกเห็นบ่
เออมีเด้อ
โอ้ขลับคนเข่าก็ได้แล้ว
เฮ็ดยังไงบ่ได้แค่คิด
ระวังเด้อมันลง TikTok เด้อเด้อ
เอาแม่ใส่
พันยาสิเอาสลิปกระดาษก็ได้เนาะ
ยกกระหำเลยอยู่
วางแผนว่าสิลักเงินมันเมื่อบ่ได้แล้ว
มันว่าเบิดเงินแล้วว่าซั่น
ติดดนนะว่า
มึงเอาตัวนี้ทำเลย
เจ็บมังสองสามสี่ห้าหมื่น
มึงจักเอาบ้านยังวะ
จิบเหยเด้
ใกล้ๆบ้านนึงเอาแม่บ้านนึงบ้าน
ก่อนในเครื่องเสียบ่ได้กินติดเลย
เนาะอย่าว่าเออ
เอาไม่เบิ่งด้วยแล้วใกล้ๆกับบ้านมึงนะ
อีสาน
ดม
เอ้ยนะลมปี
บึงคามน้องไซบึงไส้ตรงคามบ้านหน้า
อ้าวอ้าว
กินอะไรเงียบ
โอ้บูดดอก
อ้าว
เดี๋ยวใกล้ๆเขาเขตบ้านมึงนะแล้วเล่นเนี่ยปริมณฑลบ้านมึงประมาณ2-3 4 ลัก
ประมาณนี้
พี่น้องตอนนี้ก็
ปลาในมือเฮาเอาปลา
มาแต่เก็บผักแล้วแต่กะ
มังเยอะอันนี้คือว่า
บอกไอ้เผิงไอ้ซีมาหอดเลย
เปลี่ยนฟอร์มใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกซุปเปอร์นี่
ตะกี้เนาะ